โอเค ฮัลโหล สวัสดีเพื่อนเพื่อนทุกคนกันด้วยนะครับผมนะ วันนี้เราก็อยู่กันที่เกม LINE rangers กันต่ออีกเช่นเคยเหมือนเดิมนะครับผมนะ โอเค เดี๋ยวเรามาเปิดตู้กาชาโคลาโบ KONOSUBA ต่อ จากคลิปที่แล้วเลยดีกว่านะครับผม ซึ่งก็เปิดไปแล้วนะครับผมนะทั้งสอง ไอ ดี นะครับผม ไอ ดี หลักแล้วก็ ไอ ดี สอง นั่นเองนะครับผม ได้เฮหรือไม่ได้เฮก็ย้อนกลับไปดูได้เลยนะครับผมสำหรับคนที่ยังไม่ได้ดูนะครับ โอเคสำหรับใครที่ดูแล้วนะครับผมมาลุ้นกันต่อเลยสำหรับ ไอ ดี สาม แล้วก็ ไอ ดี ที่สี่นะครับผมในคลิปนี้เนาะมาเดี๋ยวเราจะเปิดด้วยแบบว่าตัวกาชาอย่างเดียวก็แล้วกันนะครับผมนะรูบี้เราก็จะเก็บไว้เปิดกาชาเกียร์แล้วกันนะครับผมมาแน่นอนเหมือนเดิมนะครับผมเดี๋ยวเราก็จะเน้นหาตัวของคู่อาควาแล้วก็ตัวของเมกุมินนั่นเองนะครับผมนะ เราก็จะเปิดทั้งสองตู้นั่นแหละแต่ว่าเราจะเน้นหาสองตัวนี้เป็นพิเศษเนาะเพราะว่าเราก็อยากได้นะครับผมนะโอเคปุ๊บ มันก็ยังไม่มานะเดี๋ยวเราโยกมาในส่วนของตัวนี้บ้างนะครับผมมาลองลุ้นดูอีกทีนะครับผมมาจะออกดูบ้างไหม จะออกมาบ้างไหมเออให้ตายสิ <laughs> มายังไงรอบนี้มาเมกุมินครับผมปึ๊บโอ้โหไม่ออก ในคลิปนี้จะได้เฮหรือเปล่านะครับผมนะก็ต้องลุ้นดูไปพร้อมผมหน่อยละกันนะครับผมเพื่อนๆเนาะอย่าเพิ่งปิดคลิปวิดีโอนี้ไปไหนนะครับผมนะแล้วก็อ่ะช่วยบัฟดวงให้ผมหน่อยละกันนะครับผมเพื่อนๆอ่ะยืม อย่าลืมกดไลค์หน่อยละกันนะครับผมบัฟดวงหน่อยนะขอบคุณนะครับผม เลยฮะรอบนี้ มาเลยหรือเปล่าถ้ามาเร็วเนี่ยก็จะได้เก็บตัวกาชาเร็วนะหรือไม่ก็จะเปิดหาอีกตัวนึงก็คือตัวของอาควานะครับผมถ้าสมมุติว่าได้ได้เมกุมินนะครับผมนะ โอเค ลุยต่อครับผม ไอ ดี ที่สาม ถ้าได้มาเนี่ยก็ถือว่าดีมากเลยนะโอเคเลยนะครับผมเพราะว่าเราก็ยังแบบว่าต้องการตัวของ Ranger อยู่นะครับผมนะเพราะว่าอ่า ไอ ดี สามผมมันยัง Ranger มันยังไม่ค่อยแบบว่าโหดเท่าไหร่นะผมคิดว่านะครับผม เออเราต้องการแบบว่าตัว Ranger อยู่พอสมควรอยู่นะครับผมก็น่าจะต้องต้องการต้องหาแหละนะครับผม <laughs> นั่นแหละนะ โอเคมา ลุยกันครับผม ปึ๊บมาไหมโอ้โห เอลลี่นะครับผมช้างน้อยเอลลี่นะก็ยังสามารถใช้ได้อยู่นะครับผมนะ combo ในส่วนของหยุดห้าวินะครับผมเอามาใช้ได้อยู่นะครับผมนะ รอบนี้แหละยังจะได้ไหมเอ้า มาแล้วมาแล้วได้อยู่เว้ยได้เป็นดัคเนตนะครับผมนะ เออว่าจะสุ่มตู้นี้รอบสุดท้ายนะดัน สุดท้ายก็ได้จริงนะเป็นตู้นี้แหละนะครับผมตู้คาซึมะแล้วก็ดัคเนตนะเพิ่มโอกาสนะครับผมได้เฉยเลยโอเคถือว่าก็เป็นเรื่องที่ดีนะ ไอ ดี ที่สามนะครับผมในดัคเนตนะ มาลุ้นต่อครับผมว่าจะได้ในส่วนของตัวเมกุมินบ้างไหมหรือว่าจะเป็นน้องอาควาจังหรือว่าน้อง เทพ พิดาแห่งสายน้ำ อ่าอาควานะครับผมหรือว่าจะเทพไร้ประโยชน์ดีเออไม่ไม่ไม่ไร้สิเออเพราะว่าใน LINE Rangers เนี่ยค่อนข้างที่แบบว่าเก่งอยู่พอใช้งานได้นะครับผม โอ้โหยังไงเนี่ยมาบ้างไหมหรือเอาหรือจะเอาน้องเมกุมินมาให้ก็ได้นะเพราะว่าก็ชอบอยู่เหมือนกันนะตัวแบบนี้นะครับผมนะยิงไกลๆเนาะ นะครับผมส่วนใหญ่ LINE Ranger เอ้ยส่วนใหญ่ตัวโคลาโบเรนเจอร์เนี่ย ไม่รู้ว่าทำมาแบบไหนก็ไม่รู้นะทำไมถึงทำมาแบบว่าไม่มีแบบว่ายืนไกลๆเลยนะครับผมไม่ค่อยจะเจอเท่าไหร่นะ <laughs> มีรอบนี้เลยแหละมาแบบว่ายืนไกลอยู่นะครับผมห้าร้อยจุดนะสำหรับตัวของน้องเมกุมินนะครับผมเป็นธาตุไฟสายไปพริบด้วยนะครับผมอ่าไว้จัดการธาตุไม้ได้ เป็นพิเศษเลยนะอ่าถ้ายิ่ง จัดการธาตุ อื่นๆได้ด้วยยิ่งดีนะครับผมนะ ยังไงรอบนี้ยังไงมาไหมเมกุมินมาปุ๊บโอ้ไม่มาไม่ออกออกมาเป็นตัวซันลี่สิงโตนะ โอเคครับผม ลุยกันต่อครับรอบนี้ยังไงจะได้เฮบ้างไหมได้เฮแล้วเนาะลืมไปได้เฮแล้วในส่วนของตัวดาร์กเนตอาจจะได้เฮของในส่วนของตัวเมกุมินไม่ก็อาควาไหม ลุ้นดูกันครับผม โอ้ถือว่ามาเร็วอยู่นะเออไม่ใช่ว่าไม่มานะครับผมนะในส่วนของคลิปนี้ได้เฮเร็วอยู่ ไอดีที่สามนะครับผม ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับผมปุ๊บโอ้โห ยังยังนะยังอยู่ยังตัวเกลืออยู่ อ่ะลุยต่อครับผมเหลืออยู่สามสิบเจ็ด สามสิบเจ็ดตัวกาชานะครับผมนะลุยต่อฮะ เหลือไม่มากแต่ก็ อ่าได้ใจความนะครับผมว่าได้เฮได้ลุ้นได้ในส่วนของตัวเมกุมินมาหรือเปล่าปุ๊บโอ้ยังไม่ออกนะ มาหน่อยมาหน่อยอาควาก็ได้แต่ว่าเน้นๆขอเมกุมินหน่อยได้ไหม <laughs> โอเคเราลองเดี๋ยวเราลองติ๊กมาส่วนของตัวอาควาบ้างแล้วกันอ่ะเผื่อมันจะ บังเอิญออกให้นะครับผมใช่ไหม ใช่หรือเปล่า เมกุมินปึ๊บโอ้โหขาล็อกมาเลยเชียว อ่าลองมาเปลี่ยนเป็นตู้นี้บ้างแล้วกันนะครับผมเอาในสองตัวคาซึมะด้วยกันนะครับผมเอามาใช้อ่าไม่ใช่ใช้ดิเอามาเขาเรียกว่าอะไรเก็บไว้นะครับผมเอาไว้ดูนะครับผมแบบว่าเป็นคอลเลกชันอะไรอย่างนี้นะครับผมนะมา เก็บไว้แล้วกันเผื่อมันจะเปิดได้นะถ้าเปิดได้ก็แน่นอนทำแค่ร่าง ธรรมดานะครับผมอ่าไม่ได้ปั้น max นะครับผมร่าง ultra ธรรมดาร่าง hyper ธรรมดานะครับผมนะในส่วนของคาซึมะยกเว้นแต่แบบว่าเราจะเปิดไม่ได้เลยเราก็ปั้นเล่นเลยนะครับผมอะไรแบบนี้นะฮะ <laughs> โอเคลุยต่อฮะยังไม่ได้นะครับผม อ่ะรอบนี้มาหรือเปล่าเมกุมิน มาแล้วใช่ไหมรอบนี้ต้องมาปุ๊บไม่มาแฮะ จะได้แค่ตัวเดียวเหรอเนี่ยดาร์กเนตเนี่ย ไม่เอานะมาทิมาสักทีเถอะเหลืออยู่สิบสองตัวกาชาแล้วอะ มาหน่อยมาหน่อยเอาหน่อยดาร์กเนต เรียกในส่วนของตัว อาควาไม่ก็ตัวของ เมกุมินหน่อยได้ไหม ไอดีที่สาม จัดมาให้หน่อยมา หน่อยได้ไหม <laughs> ดาร์กเนตเรียกหน่อยเพื่อน ฮึบโอ้โหพูไซเดอร์พูไซโด พูไซชิกระตึก <laughs> ให้ตายไม่เรียกให้เลย โอเคโอเคอะน่าจะไม่ได้แล้วล่ะดูทรงนะครับผมรอบสุดท้ายแล้วอะดูดิว่าเมกุมินจะออกบ้างไหม เอาฮึบยังไง โอ้โหเรียบร้อยไม่ออกนะจบ ไอ ดี สามของผม ได้ตัวเดียว โอเคมาเปิดต่อที่ ไอ ดี ที่สี่เลยดีกว่านะครับผมนะเป็น ไอ ดี สุดท้ายของคลิปนี้นะครับผมเดี๋ยวเราจะเปิดแค่สอง ไอ ดี ก่อนก็แล้วกันนะค่อยๆเป็นค่อยๆไปกันเนาะ ลองลุ้นดูไปพร้อมผมหน่อยละกันนะครับผมเพื่อนๆเนาะอ่ะใครที่ยังไม่ได้เปิดก็แน่นอนนะก็สามารถอ่ามาเปิดพร้อมผมได้อีกทีนะครับผมนะใครที่ยังไม่ได้เปิดเนาะลองลุ้นดูพร้อมผมก็ได้นะเพื่อนๆบางคนอาจจะเปิดได้ก็ได้ หรือบางคนอาจจะเปิดไม่ได้ก็ได้นะครับผมอ่าแต่ก็ ดูผมก่อนแล้วกัน <laughs> ยังไงเนี่ยสรุปจะเปิดพร้อมหรือว่าจะดูก่อนเดี๋ยวเนี่ย <laughs> แล้วแต่เพื่อนๆแล้วกันนะครับผมแต่ว่าผมแนะนำว่าดูผมก่อนก็ได้นะครับผมหรือว่าจะเปิดพร้อมผมก็ได้นะ ผมก็เคยเปิดพร้อมๆกับคนอื่นอยู่บ้างนะมันก็มีการแบบว่าเปิดได้อยู่เหมือนกันนะก็ ดูไปด้วยเล่นไปด้วยอะไรอย่างนี้นะครับผมบังเอิญแบบว่าเปิดเล่นๆด้วยก็บังเอิญดันเปิดได้เฉยก็มีนะ เออโคโลโบเรนเจอร์นี่แหละนะครับผมอ่ะดูดีกว่าว่า ไอ ดี ที่สี่เนี่ยจะได้เฮเร็วไหมในส่วนของตัวเมโกมินไม่ก็ตัวของ อาควาหรือไม่ก็ดัคเนตนะเออดัคเนตเราได้แล้วเนาะถ้าจำไม่ผิดเราเปิดตอนที่มันยังไม่แบบว่ามีตู้เพิ่มโอกาสมานะครับผมนะ เราเปิดได้แรกๆเลยอ่ะเออดัคเนตอ่ะใครที่ยังไม่ได้ดูก็ย้อนกลับไปดูได้นะตอน คลิปแรกนะที่มันโคโลโบเปิดมานะครับผมนะ ใครที่ยังไม่ได้ดูนะครับผมก็โอ้โหใบแรกได้เลยนะครับผมสุดยอดมากนะครับผม อ่าแต่ว่าดูรอบนี้นี่ว่ามันจะมีการแบบว่าออกบ้างไหมในส่วนของตัวโคโลโบเรนเจอร์เนี่ยเออเอามาเป็นคาซึมะก็ได้หรือ ถ้าให้ดีหน่อยก็เป็นเมกุมินไม่ก็อาควาก็ได้นะเครื่องกรองน้ำนะครับผมนะมาลุยกันต่อครับผม ปึ๊บ ยังเป็นเซนลี่อยู่นะเหลืออยู่อีกต้องร้อยตัวกาชานะครับผมเยอะอยู่เราต้องเปิดไปเรื่อยๆยาวๆเลยครับผมจังหวะนี้มันต้องมีการแบบว่าออกบ้างแล้วล่ะ นะเมกุมินมาหน่อยปุ๊บยังไม่ออกนะโอ้โถ สงสัยเพื่อนๆยังไม่ได้กดไลค์บัฟดวงให้ผมแน่ๆเลย ดูมาถึงขนาดนี้แล้ว นะครับผมก็กดบัฟดวงให้ผมหน่อยนะโอเคนะ เออมันต้องออกแล้วล่ะเมกุมินใช่ไหม เพื่อนๆกดอ่าบัฟดวงให้ผมขนาดนี้แล้วอะ หรือว่าเพื่อนๆคนไหนที่แวะทาง ผ่านทางมาเจอคลิปผมพอดีก็อย่าลืมกด subscribe บัฟดวงให้ผมอีกดวงหนึ่งสักหน่อยก็แล้วกันนะรอบนี้ต้องมาแล้วใช่ไหมเมกุมินยังไงมาเลยหรือเปล่า จะได้เฮไหมฮึบฮึบ มาที่เฮอะขอร้อง ได้เฮไหมเมกุมินมาโอ้ มา <laughs> มาว่ะเฮ้ยเอ้ย ขยี้ตาเออคือจึ๊บจึ๊บ โอ้โหแคปไว้โอ้โห ไม่ได้ฝันไปนะได้อยู่นะโอเคอยู่โอ้โหได้เฮมาก ได้เมกุมินมาแล้วน่าจะได้ปั้นแม็กใช้แน่นอนนะครับผมอาจจะใช้แทนรีวายหรือไม่ก็ ใช้คู่กับรีวายได้นะครับผมนะก็ เดี๋ยวเจอกันนะครับผมรีวิวดูฮะ มาครับผมลุยต่อเปิดได้แล้วก็ต้องลุยต่อหาน้องอาควาน้องเครื่องกรองน้ำน้องเทพไร้ประโยชน์แต่ว่าอยู่ใน LINE rangers ไม่ไร้ประโยชน์นะ โอเคครับผมลุยต่อฮะ ปึ๊บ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 เลี่ยมตาแล้วจังหวะนี้คายออกมาแล้วกลายเป็นอาควาไหมเหมือนกับกบที่มันไปทำภารกิจ <laughs> ไม่ว่ะโอ้ไม่ออก ยังไง มาหน่อยมาหน่อย ส่วนเกียร์ผมจะยังไม่เปิดแล้วกันนะเพราะว่าเราจะลองลุ้นดูช่วงเกียร์คริสต์มาสนะครับผมนะรูบี้เนี่ยนะครับผมเราจะเปิดไปช่วงโน้นแหละนะครับผม เดี๋ยวคลิปหน้านะครับผมเราก็จะมาเปิดด้วย แบบว่าการใช้รูบี้ด้วยแล้วกันนะครับผมก็คือ ไอ ดี ห้า แล้วก็ ไอ ดี พิเศษนะครับผมเนาะ เดี๋ยวก็เดี๋ยวเพื่อนๆก็ลองลุ้นดูพร้อมผมหน่อยแล้วกันนะครับผมนะคลิปหน้านะครับผม ปึ๊บ ยังไม่ออกนะ โอ้โห น่าเสียดายอยู่เหมือนกัน อ่ะ รอบนี้เป็นไงบ้าง มาบ้างไหมปึ๊บโอ้ย เฮ้ยไม่เอาดีเอาอาความาให้หน่อยบ้างได้บ้างไหม อันนี้ผมจะเปิดแบบว่าไม่หมดแล้วนะผมจะเก็บไว้สักสิบใบไม่ก็ยี่สิบใบก็แล้วกันนะจะเหลือไว้ประมาณนี้ก็แล้วกันเพราะว่าอ่าเอาไว้แบบว่าเก็บอ่าในส่วนของ เอาไว้เก็บเปิดในส่วนของตัวแสงมืด เก่าแสงมืดใหม่นะครับผมโคตรแสงโคตรมืดนั่นแหละเอาไว้เปิดตอนโน้นนะครับผมนะ ตัวกาชานะครับผมผมจะเก็บยาวแล้วแหละคิดว่านะครับผมผมจะเปิดแค่นี้พอก็แล้วกันนะสำหรับ ไอ ดี ที่สี่เพราะว่า เราน่าจะต้องการแค่ไอตัวของเมกุมินนี่แหละแล้วก็ แค่นี้แหละ <laughs> หรือว่าถ้าอยากได้เพิ่มจริงๆนะตัวอาควาเนี่ยก็อาจจะ อันนี้ก็อาจจะเปิดหาอยู่เล็กบ้างก็อาจจะเปิดหาบ้างนะครับผมอันนี้คือวางแผนรอไปเลยนะ <laughs> คือถ้ามันเปิดไปได้นะ <laughs> แต่คิดว่ามันคงจะไม่ออกแน่ๆเลยดูทรงนี่ เปิดมาขนาดนี้มันยังไม่ออกเลยนะมาแล้วแท้ๆนะเมกุมินเนี่ยให้ตายสิแต่ทำไมมัน <laughs> ไม่ออกล่ะอาควาฮัลโหลไม่คิดถึงเพื่อนเหรอ เมกุมินช่วยเลือก ช่วยเรียกมาหน่อย แล้วก็ดัคเนสช่วยเรียก อาความาหน่อย ไอ ดี ซี <laughs> เรียกหน่อยได้ไหม เหลืออยู่สี่สิบตัวกาชาเอาลุยครับผมเรียกมาหน่อยเรียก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 มาอาควา มามาครับผมจังหวะนี้ปุ๊บ ก็ไม่ออกนะให้ตายเสียงน่าเศร้ามาก <laughs> เสียงน่าเศร้าเหลือเกินผมเนี่ยให้ตาย ที่จริงก็ไม่ได้ต้องการอะไรมากหรอกนะสำหรับตัวอาควาแต่ก็อยากจะมีบ้างสักไอดีเนี่ยไอดีนึงก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีอ่ะก็คืออยากจะลองแบบ ใช้งานดูอะไรแบบนี้นะครับผมนะ โอเคเหลืออยู่สามสิบตัวกาชาเอาลุยต่อครับผม ยังเปิดต่ออยู่นะ อ่ะมาเธอนาฮัลโหล มาเธอ อาควา โอ้ยอีเจ๊กอีเครื่องกรองน้ำไม่ออกมาสักที <laughs> โอ้รู้สึกเซ็งแล้วนะเนี่ย มาหน่อยมาหน่อยดีฮัลโหลอย่ายิงยัดโสหลายให้ตายซี่ อ่ะปึ๊บโอ้โหน่าจะเปิดประมาณนี้พอกันแล้วกันหรือว่าจะเอาอีก <laughs> ขออีกสักรอบดีกว่าไหมหรือว่าจะไม่เอา อ่ะลองเปิดทิ้งท้ายทิ้งทวนก็แล้วกัน นะครับผมหรือว่าจะไม่เปิดดี <laughs> สองจิกสองใจแล้วไงเป็นไง <laughs> ไม่ได้ดีนัก โอเคลองเปิดดูแล้วกันนะเพื่อมันจะออกมาฟุกแบบว่าแบบว่าเป็นใบสุดท้ายอะไรอย่างนี้นะครับผมนะสำหรับ อาเจ๊ ไม่ใช่เจ๊สิน้องไม่ใช่น้องนี่ เฮ้ยจะพูดอะไรเทอะไรประโยชน์ปุ๊บโอ้ไม่ออกโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะ หากเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็อย่าลืมช่วยฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมหน่อยละกันนะครับผมและที่สำคัญเนาะก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยก็จะได้ไม่พลาดดูคลิปใหม่ๆของผมก่อนใครเนาะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็ขอกล่าวสวัสดีครับบ๊ายบายแล้วเจอกันคลิปหน้าเนาะ